บ้านเรานี่มีมะม่วงเกือบทั้งปีเลยนะคะ การนำมาทานเนี่ยก็มีหลายแบบเช่น ทานแบบมะม่วงดิบ ทานแบบมะม่วงสุก เอามาแช่อิ่ม ทำมะม่วงดอง หรือเอามาอบแห้ง วันนี้ขอนำเสนอ Chilled มะม่วงอบแห้ง อาหารว่างทานง่ายๆ มาให้เพื่อนๆรู้จักกันนะคะ มะม่วงอบแห้งดีต่อสุขภาพอย่างไร น้ำตาลน้อย แต่ให้รสหวานตามธรรมชาติ ทานแล้วไม่ไปเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือด เหมาะสำหรับผู้ที่มีน้ำตาลในเลือดสูง ปราศจากน้ำมัน การอบแห้งทำให้ไม่มีน้ำมันส่วนเกิน เหมาะกับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักหรือควบคุมอาหาร มีสารอาหารเหมือนผลไม้สด การอบแห้งไม่ทำลายสารอาหารที่มีอยู่ในผลไม้ ดังนั้นมะม่วงอบแห้งก็ยังมีสารอาหารครบเหมือนผลไม้สดทุกอย่าง มีกากใยอาหารสูง กากใยอาหารยังคงอยู่ครบเมื่อเรานำมะม่วงมาอบแห้ง ซึ่งกากใยอาหารเหล่านี้จะช่วยในเรื่องการขับถ่ายได้ดีเหมือนผลไม้สดเลย เหตุผลดังกล่าวนี้ทำให้คนไทยและชาวต่างชาติชอบรับประทานมะม่วงอบแห้งมากเลยค่ะ ซึ่ง Chilled มะม่วงอบแห้งสามารถนำมาทานได้มากมายหลายแบบ เรามาดูกันเลยนะคะ เป็นอาหารว่างทานเล่น เป็นเมนูลดน้ำหนัก รับประทานร่วมกับชากาแฟในทุกเช้า เพื่อเพิ่มความหวานแทนน้ำตาล แต่งหน้าเค้ก โรยหน้าเค้ก โรยหน้าพิซซ่า อบออกมาหอมหอม เป็นส่วนประกอบเพิ่มในขนมหวานแบบไทยๆ อร่อยไปอีกแบบ ทานกับพริกเกลือ น้ำปลาหวาน เพิ่มความแปลกใหม่ในรสชาติ หวังว่าทุกคนจะ happy กับ Chilled homemade มะม่วงอบแห้งที่เอามาฝากกันนะคะ ถ้าใครชอบสูตรไหน ลองไปทำกันดูได้เลยค่ะ Chilled homemade มะม่วงอบแห้ง